สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ตู้ระบายน้ำบางแก้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็น้ำ เริ่มเยอะแล้ว นะครับ ใกล้จะพ้นแล้ว <coughs> ใกล้จะล้นสปริงเวย์ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านหน้ากันครับ ไปครับ ครับเป็นบรรยากาศ สดๆ เขื่อนเลยครับ เสียงจะดังหน่อยนะครับ แกะ ถ่ายมาลงแล้วเนี่ย
ไม่เอาอะกลัวติด กลัวได้ว่ะ
เดี๋ยวรอมันดัก จับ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 เลยอ่ะ
กินไอ้เนี่ยมันกินลูกไอ้ซอยไงเขียวแป๊ดตรงเนี้ย
ใช่ดิ มีกินเหยื่อผมรัก ไหนน่ะ
ฮะ
ตกกดกันเนอะ
ไปกี่ตัวละ มันก็ขึ้นอยู่ไม่ใช่นะ
ขึ้นดูดิแต่มันไม่กินนายผมทำไงอะ
มันไม่กินอ่ะ
เหยื่อเหม็นหน้าไม่ได้เอาไส้ปลามา
มันกินไส้ปลาเนี้ย
เหรอ เดี๋ยวไปเอาไส้ปลาตลาด นะครับ นี่ เป็นวิธีการดักกุ้งนะครับ <laughs> เดี๋ยวเมืองดังละ นี่ฮะดักกุ้งฝอยนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศ
โลถูกๆ200
โลถูกๆครับ200ฮะ สั่งกับลุงเรืองได้เลยนะครับ
โอ้
ใครมาบางแก้วมาหาลุงผมได้นะครับ
โห
บ้านอยู่ท้ายเขื่อนมาได้เลย
ด่วนเลยไง
เยอะครับ บอกได้เลยว่าสดๆ
ได้จัดเป็นๆเลยไง
จะเต้นหรือจะเด้าจะอะไรจะเขย่ายังไงก็บอก <laughs> นะครับ นี่โอจกโอจก ให้ท่านผู้ชมดูกัน ข้างในดีกว่าเดี๋ยวข้างใน
ฮะ
ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า สุดยอดมาก
หลายบทซะด้วย
สุดยอดเยี่ยมกระเทียมปิ้ง
นี่ครับมือจับกุ้ง นี่ ลุงเรืองแห่งลุ่มน้ำยมนะฮะ
เมื่อก่อนไอ้นกไงนกลูกน้ำยมไง
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่แล้วเหรอ เข้าทางแต่ไม่เข้าทาง
ไม่ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวให้เพื่อนดู นี่น้องโอ๊ตกำลังแกะให้ดูนะครับ นี่ผมซูมเข้าไป ปึ๊บ นี่เพื่อนเห็นไหมครับ เต้นโอ้โห เยอะมากครับ
ยอดเยี่ยมกระเทียมปิ้ง
แจ๋ว <laughs>